ครับวันนี้มาสำรวจไม้ครับ แล้วมาล่าเหยื่อฮะ จุดนี้ครับเรียกน้ำชีจุดไหนเนี่ย
นนจำปา
นวลจำปา ช่วงนี้น้ำลดลงเยอะครับ ความสูงตอนนี้ประมาณสักเมตรครับตอนนี้ มันลดมาเยอะมากจน ดูดิเห็นตอโผล่เลย
จะมีปลาให้ไหมครับเนี่ย
แต่ก็ต้องรอติดตามกันไปครับ ทั้งวันวันนี้
เล่นน้ำทั้งวันครับ
เล่นน้ำทั้งวันแล้วพายทั้งวันวันนี้ก็ความสวยของสัตว์โลกนี่ครับเรือพายมา ดูครับไม้พายผม โอ้โห
สุดยอด
เอา ไม้งามลูกเสือมาใช่ นักเรียนเดือดร้อนหลายคนนะครับ
เพราะพวกผมขโมยมา
แต่บรรยากาศดีมากเลยครับเนี่ยไม้สวย น่าตัวใหญ่อยู่ข้างในแน่ๆเลย ไม่ส่งเสียงตอบรับเลยนะเนี่ย
อยู่ข้างใน
เดี๋ยวถ้า ได้เรื่องยังไงเดี๋ยวจะว่ากันใหม่